สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้ก็มาลอง power my N P E H X สองหกศูนย์ ครับ อันนี้เป็นคาร์ด H ราคา หกพัน กว่าครับ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์ม สี่ โอห์ม หกร้อย วัตต์ครับ อันนี้ครับ ดอกหนึ่ง อันนี้ครับ สองดอกครับ ขับสองดอกก็ออก หกร้อย อันนี้ออก สามร้อยห้าสิบ ครับ จะดูความแรงครับ คาร์ด H นี่ครับรุ่น my N P E ก็จะตัดคอร์ส หนึ่งร้อยสิบ ครับ ทุกคนว่า อ้าว ทำไมตัด หนึ่งร้อยสิบ ก็ เพราะว่าตู้มันตอบสนองถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ ก็ตัด หนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้ก็กดไว้ สี่สิบ ครับ สี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับ สายเข้า ตอนนี้ผมเอาไว้ขับกลางครับ ก็จะดึงเบรกเกอร์ขึ้นครับ ตัวนี้จะอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ ไฟ สองร้อย สามสิบเจ็ด ครับ เดี๋ยวจะให้ดูแอมป์ด้วยว่ากินกี่แอมป์ เวลาเปิดก็ประมาณนี้ครับ ลืม ลืมสวิตช์ <laughs> ดูครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเพลงซาวครับ เทสเป็นซาวตัวนี้ครับ ที่เขาฮิตกันนี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูเสียงก่อนครับ ปั๊บ นี่ครับ
โดเร มีดาวโดโด
โดเรมีดาวเนี่ย อันนี้เป็นเพลงซาวอันนี้ครับ ประมาณนี้นะ ผมจะลองแต่เบสครับ เสียงกลางไม่ได้ลอง ลองแต่เบสก่อน แล้วก็ไมค์ครับ ไมค์เอาไว้ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้สุด อันนี้เป็นไมค์ ไมค์ อันนี้เป็นเพลงครับ เพราะว่าไมค์เวลาเราดึง ดึงสไลด์ไมค์ใช่ไหม อันนี้เอฟเฟกต์ครับ มันจะใกล้กันใช่ไหม จะอยู่ใกล้กันครับ เราก็ใช้งานง่าย อันนี้ก็เป็นเพลงครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังตู้ลำโพงครับ เดี๋ยวดูด้านหน้า อันนี้ออเดอร์หก ทุกคนนี่อันนี้ออเดอร์หก อันนี้ดอกอบอ้อมครับ อบอ้อมพันวัตต์ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ หนา ยี่สิบ มิลครับ อันนี้แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ หนา ยี่สิบ มิล อันนี้ต่อพ่วงสองดอก สองดอกนะ อันนี้ดอกหนึ่งครับ อันนี้เป็นโปรพัด แม่เหล็ก สองร้อยยี่ สองร้อยยี่สิบ ครับ หนา ยี่สิบห้า มิล อันนี้จะต่อ หนึ่งดอกครับ ข้างเดียว อ่า เดี๋ยวรอฟังเสียงครับ ในบ้านก็ประมาณนี้ครับ ตู้ประมาณนี้แหละ เสียงกลางก็มีสี่ใบครับ เห็นไหมนู่น ตู้เต็มบ้านเลยครับ <laughs> แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อเบสครับ ตู้หนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวลองเทสเสียงในบ้านครับ ไม่มีคนช่วยยกเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยว รอฟังเสียงครับ ตั้งไว้ศูนย์ แล้วก็หมุน หมุน power แล้วก็หมุนเบสครับ เบสสุดเลย ปั๊บ อุ้ย เอาใหม่ อ่า เดี๋ยวดูครับ โอ้โห สะเทือนเลยครับ เนื้อเสียง มันเหมือนคาร์ด เอ บี เลยครับ คาร์ด H เนี่ย เสียงเนื้อเสียงได้มากเลย ลูกใหญ่ได้เนื้อครับ ชอบครับ ถูกใจ เดี๋ยวอัดแดงเลยครับ ผมอัดโหดๆไปเลย ดูอันนี้ดู M นะทุกคนดู M สี่ M อัดอีกครับ อัดแดงๆเลย เร่งอีก แรง อ้าวจบแล้ว โอ้โหแรงครับดุดันแรงได้เนื้อเนื้อเวทดีเลยครับ ก็หึมครับก็หึมเลยครับคานเห็ด สุดยอดสุดยอดเลย บัตรประมาณนี้ถือว่าแรงครับขับสิบแปดได้ครับ โอเคครับเอาลองเอาเล่นสดดูก่อน อีกสักเพลงครับเล่นสดดูก่อน ลองเล่นสดนะครับเพลงนี้ เดี๋ยวอัดดูครับ แรงครับดุดันพลังสุดยอดเลยครับ เข้ากันเลยครับกับตู้เดี๋ยว ไงก็ ฝาก ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาไปชมกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน